ปู่มีเงิน 1,000 บาท ต้องการแบ่งเงินจำนวนนี้ให้หลาน 3 คน โดย A ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C และ B ได้เงินจากปู่ 100 บาท อยากทราบว่า A ได้รับเงินจากปู่กี่บาท โจทย์ข้อนี้ถ้านักเรียนเคยใช้หลักการวาดรูปนะครับ หรือว่าใช้เส้นช่วยในการหาคำตอบ จะพบว่าข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ เรารู้ว่าปู่มีเงิน 1,000 บาทที่จะต้องการแบ่งให้หลาน 3 คนนะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาใจดีมากเลยก็คือให้บอกมาเลยว่า B เนี่ยได้เงิน 100 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเอาเงิน 1,000 บาทครับของปู่ที่ต้องการจะแจกให้กับหลานหรือแบ่งให้กับหลาน 3 คนเนี่ยลบ 100 ไปก่อน ก็คือลบจำนวนที่ให้ B เพราะเรารู้เลยว่า B ได้ 100 บาท ก็จะได้เท่ากับ 900 จริงไหมครับ step นี้ไม่งงนะครับ เอา 1,000 ลบ 100 ที่ให้ B เหลือ 900 แสดงว่า A ครับกับ C A กับ C รวมกันเนี่ยจะต้องได้ 900 จริงไหม A กับ C รวมกันได้ 900 คราวนี้ A ได้เงินเป็นอะไรครับเขาบอก A ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C อันนี้ A ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C เดี๋ยวเอาจางๆหน่อยA ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C เพราะฉะนั้นครูจะมาเขียนเรื่องราวของ A กับ C เป็นแบบนี้ครับ A สมมติเขียนตรงนี้ ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C สมมติครูให้ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้คือ A แล้วตรงนี้คือ C A ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C ตามภาพนี้ ถูกต้องไหมครับ A มี 2 ส่วน ส่วน C มีแค่ส่วนเดียว A ได้เงินเป็น 2 เท่าของ C และเรารู้ว่า A บวก C เนี่ย A กับ C รวมกันเนี่ยต้องได้ 900 นักเรียนลองดูครับ มีกี่ส่วน 1 2 3 แสดงว่าเราเอา 900 ครับ ลองหาร 3 ดูสิ เขาแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน เห็นไหม 1 ส่วน 2 ส่วน แล้วก็ 3 ส่วนเท่าๆกัน 3 คูณ 3 ได้ 9 นะครับ ลบกันเหลือ 0 เอา 0 ขึ้นไปบนได้เลย แสดงว่าเรารู้ว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันคือส่วนละ 300 บาท ถูกไหม มันส่วนละ 300 บาท ลองเขียนให้เห็นชัดๆสิ มันเป็นยังไง A ตรงนี้ 300 ตรงนี้ 300 ตรงนี้ 300 แสดงว่าเราได้จำนวนเงินในสัดส่วนละที่ว่า A เป็น 2 เท่าของ C ก็คือ A เนี่ย 600 ถูกไหม A 600 ส่วน C เนี่ยจริงๆโจทย์ไม่ได้ถาม แต่เราสามารถตอบ C ได้ด้วย C ก็คือ 300 ถูกไหมครับ C ได้ 300 บาทสมมติเราเขียนให้ชัดๆเลยนะ A เนี่ยได้600บวก B ได้เท่าไหร่ครับ B โจทย์บอกมาแล้วคือ100บวก C คือเท่าไหร่ครับ C ได้300นักเรียนลองบวกดูครับว่าครบ1,000ไหม600บวก100เป็น700 700บวกอีก300เป็น1,000ครบและ A กับ C เป็น3เป็น2เท่าไหม2เท่าถูกไหมชื่อนี่300กับ600เห็นไหมตามภาพเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบได้แล้วนะครับว่า A ได้รับเงินจากปู่กี่บาทก็คือ A ได้รับเงินจากปู่600บาทนะครับตอบ A ได้เงินนะครับ600บาท จริงๆจบแล้วข้อนี้ คราวนี้ ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะครูผมอยากลองแบบแก้สมการนะครับแก้สมการ เราแก้สมการยังไงดี ได้ครับเราก็กำหนดตัวแปรกำหนดตัวแปรเนี่ยอยากจะบอกว่าแต่ละคนอาจจะกำหนดไม่เหมือนกันบางคนอาจจะกำหนดให้ตัวแปร x ตัวแปร y เป็น b เป็น a เป็น b ไม่ต้องเนาะเป็น a หรือเป็น c ก็ได้นะครับสมมติครูลองกำหนดให้ เอา a เลยเพราะเราต้องการหา a ใช่ไหมครูอาจจะบอกอย่างนี้เลยครับให้ a นะครับ ได้เงิน พอเราต้องการหา a ใช่ไหมครูให้ a ได้เงิน y บาทเลย y บาทเลยคือไม่รู้กี่บาทเพราะเขาอยากจะหาถูกไหม A ได้เงินจากปู่กี่บาทเนี่ยครูก็บอกว่าให้ A ได้เงินจากปู่เนี่ย y บาทเสร็จปุ๊บเรารู้ว่า B ได้เงินเท่าไหร่ครับ B ได้เงินตามโจทย์ก็คือ100บาทนี้ใจดีให้มาต่อไป C ล่ะ C ได้เงินเท่าไหร่ C ได้เงินจากปู่ A ได้เงินเป็น2เท่าของ C เพราะฉะนั้นเอาเงินของ A หาร2ก็จะเป็นเงินของ C ถูกไหมเพราะ A ได้เงินเป็นเนี่ย A ได้เงินเป็น2เท่าของ C เพราะฉะนั้น C ก็ได้เงินเป็นครึ่งหนึ่งของ A ถูกไหมมันเป็นส่วนกลับกันก็ C ได้เงิน y ส่วน2บาททันไหมครับนักเรียนถ้าเขียนแบบนี้ ถ้าบางคนบอกว่าสมมติ C นะสมมติ C ได้เงิน x บาทสมมติบางคนตั้งอันนี้ครูสมมติให้ดูก่อนนะการคนบางคนงงถ้า C ได้เงิน x บาทเนี่ย A ก็จะได้เงินอะไรครับA ก็จะได้เงิน 2x บาทถูกไหม 2x บาทก็คือได้เงินเป็น2เท่าของ C เนี่ย A ได้เงินเป็น2เท่าของ C แต่เผอิญว่าครูอ่ะให้ A ได้เงิน y บาท C ก็เลยได้เงินเป็น y ส่วน2บาทมันเป็นส่วนกลับกันตรงนี้ทันนะครับทันนะ โอเคนะครับแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดใครเป็นตัวแปรเนาะแล้วแต่ว่ากำหนดใครเป็นตัวแปร คราวนี้มาดูต่อและเรารู้ว่า ไอ้เงิน3ก้อนเนี้ยที่ A ได้ B ได้และ C ได้รวมกันนะครับมันต้องได้เท่าไหร่ครับ 1,000 เพราะปู่มีงบ 1,000 ถูกไหมเราก็มาตั้งเป็นสมการได้เลยก็คือ y บวกอะไรครับ100บวก y ส่วน2เท่ากับ 1,000 ทันไหมครับ y บวก100บวก y ส่วน2เท่ากับ 1,000 คราวนี้คุณครูจะ ตั้งชื่อไอตัวส่วนอย่างเงี้ยว่าตัวยุ่งยากนะครับ ว่าตัวยุ่งยากเนี่ยครูตั้งมันว่าตัวยุ่งยาก <laughs> ตัวยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครูจะ นำโจทย์ที่ต้องใช้สมการแก้เขาเรียกว่าแก้โจทย์โดยใช้สมการเนี่ยมาสอนบ่อยๆนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันทำให้เราคิดลำบากนะครูชอบบอกนักเรียนว่า2เนี่ยเขาเรียกว่าตัวยุ่งยาก ตัวยุ่งยาก ครูก็เลยจะ กำจัดมันเนาะเราต้องกำจัดตัวยุ่งยากนะครูจะเรียกว่า เราต้องกำจัดตัวยุ่งยากก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อ2มันเป็นยุ่งยากกำจัดมันวิธีกำจัดมันก็คือนำตัวมันคูณตลอดถ้ามีมันตัวมันตัวเดียวนะครับจะนำตัวมันคูณตลอดแต่ถ้ามีแบบหลายเลขเราต้องหาคอรนอเราค่อยนำไปคูณตลอดนะครับเพราะฉะนั้นครูก็นำ2ไปคูณตลอดเลยแปะ2ไปทุกตัวนะครับแปะ2ไปทุกตัวเพื่อประหยัดพื้นที่นะ2คูณตลอดก็คือครูจะแปะ2ไปทุกตัวเลยไอ้ตรงเนี้ยครูก็จะคูณ2ด้วย ตรงเนี้ยครูก็จะคูณ2ส่วนตรงเนี้ยครูก็จะคูณ2คือแปะ2ไปทุกพจน์นะครับ แปะ2ไปทุกพจน์เกิดอะไรขึ้น2คูณ y ก็ได้ 2y ทันนะครับเนี่ย2คูณ y ก็ได้ 2y 2คูณ100ก็ได้200ทันไหมครับ2คูณ100ก็ได้200ส่วน2คูณ y ส่วน2เนี่ยเราจะตัดตรงนี้แล้วก็จะเหลือแค่ y เนี่ยคือการกำจัดตัวยุ่งยากมันก็จะเหลือแค่ y ทันนะครับ2คูณ1,000ก็ได้ 2,000 ทันนะครับคราวนี้เราเห็นว่า 2y บวก y บางคนบอกว่าเอ๊ะมันบวกกันตั้งห่างกันยังไงครับครูการบวกสลับที่ได้ครับนักเรียน3บวก4นะครับเราจะเท่ากับ4บวก3ก็ได้เห็นไหมการบวกสลับที่ได้เพราะฉะนั้น 2y บวก y เนี่ย y อาจจะสลับมาตรงนี้ให้200ไปอยู่ด้านหลังก็ได้ มี y อยู่2ตัวบวก y อีก1ตัวก็จะเป็น y 3ตัวถูกไหมเป็น 3y เดี๋ยวขยายนิดนึง ก็จะเป็น 3y ถูกไหมครับ เท่ากับ 2,000 อยู่ที่เดิมเนาะแต่200ตรงนี้ครับคุณครูย้ายมาฝั่งนี้เหมือนคุณครูเอาลบ200มาลบทั้ง2ฝั่ง เนี่ยฝั่งนี้ก็ต้องลบ200 200บวก200ลบ200เลยหมดไปฝั่งนี้เลยเหลือแค่ 3y เพราะ 2y รวมกับ y 1ละถูกไหมส่วน 2,000 นี้ก็ต้องเอาไปลบกับ200เมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าคุณครูจะย้ายบวก200มาฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ200 2,000ลบ200ก็จะได้ 1,800 3 กับ y เขียนติดกันคือคูณกันอยู่ครูย้าย3มาฝั่งนี้จากคูณอยู่ย้ายไปก็กลายเป็นหารเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้ y เท่ากับ 1,800 หาร 3 ถูกไหมครับ 1,800 หาร 3 ได้เท่าไหร่6 38เนาะก็ได้600นี่ แล้ว y คืออะไรนักเรียนจำได้ไหม y คืออะไร y คือเงินของ A เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 600 y คือเงินของ A ดูซินี่ไง A ได้เงิน 600 บาทตรงกันเลย ถนัดแบบไหนได้หมดนะครับนักเรียน ถ้าเกิดเขาต้องให้แสดงวิธีทำเป็นแบบสมการ นักเรียนก็กำหนดตัวแปร จะกำหนดไม่เหมือนครูก็ได้นะครับกำหนดตัวแปร เสร็จปุ๊บก็แก้สมการนะครับ แก้สมการ แต่ถ้าข้อนั้นไม่ต้องแสดงวิธีทำหรือมันไม่ได้เกี่ยวกับในข้อสอบแต่เราเจอโจทย์คำถาม เราต้องการหาคำตอบ นักเรียนใช้รูปช่วยได้ครับ ใช้การวาดเส้นช่วยได้นะครับ ซึ่งครู เรียกว่าการวาดรูปแบบเพื่อช่วยในการหาคำตอบเนาะ ก็ใช้การวาดรูปช่วย ใช้ความเข้าใจไปจับไปที่โจทย์นะครับ ใช้ความเข้าใจเนี่ยจับไปที่โจทย์ใช้ความเข้าใจจับไปที่โจทย์ แล้วดูว่า โจทย์เนี่ยเราสามารถออกแบบมันยังไงได้บ้าง แล้วเพื่อสุดท้ายแล้วนำพาเราไปพบคำตอบนั่นเองนะครับ โอเค ข้อนี้ก็คิดว่านักเรียนน่าจะได้ประเด็นนะครับที่ชัดเจนทั้ง 2 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการใช้วาดรูปในการช่วยหาคำตอบ แล้วก็แบบสมการที่เราจะ หาคำตอบได้นะครับ โอเคสำหรับข้อนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันข้อถัดไปครับ สวัสดีครับ